สวัสดีนะครับทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆเป็นการดูแบบโดยรวมมหภาคเป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไปตามหลักธรรมะทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคลก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่งท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอดดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับดูบ้านเลขที่ 1 2 3นะสวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุก นะได้เวลาสนุกแล้วสิประจำในวันจันทร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2565 แรม 14 ค่ำเดือน 12 ปีค้านขาน ในวันนี้สามารถทำการมงคลได้ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับสามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลย นะถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีจริงนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ จะได้ตรงกับในดวงชะตานะ โอเคนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขร่ำรวยเงินทอง นะคิดสิ่งใดสมความปรารถนาในทุกประการเลยนะครับนะ จะมาพูดถึงในเรื่องของความฝัน สำหรับผู้ที่ฝันในแรม 14 ค่ำเนี่ยก็จะเหมือนกับแรม 13 ค่ำก็คือความฝันจะเป็นจริง นะแล้วก็เป็นผลดีเสมอนะครับ ในดวงชะตา นะอันนี้ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตานะครับหรือเสริมดวงชะตาด้านโชคลาภ นะบูชามหายันพระพุทธเจ้า5พระองค์ นะครับมหายันพระพุทธเจ้า5พระองค์เนี่ยก็ถือว่า มีลูกศิษย์นะ FC หลายคนนำไปบูชาเนี่ยก็มีโชคลาภกันทุกๆคนเลยนะครับจะมากจะน้อยก็แล้วแต่นะ โอเคอันนี้มาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันจันทร์ท่านรักมาก สระหัวใหม่วันจันทร์มีลาภตัดผมใหม่วันจันทร์มีลาภ ตัดเล็บวันจันทร์ก็มีโชคลาภทาน้ำมันในวันจันทร์ก็เจริญรูปงามดี นะครับ งั้นวันนี้ให้คุณทำให้เต็มที่ไปเลยบาร์เบอร์ นะเป็นวันที่ดีก็สวดมนต์ไหว้พระซะ จะได้มีโชคลาภเข้ามาภายใน3วัน7วัน นะก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะครับ โอเคอันนี้ต่อมาเลยจะมาถึงเสี่ยง CMC ประจำวันกันอย่างรวดเร็วนะ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยมีเงินมีทองร่ำรวยในวันนี้เถิดสาธุรวย รวยรวยรวย รวยมีบางคนบอกไปดูบอกเสียงเบาเอ๊เบาเหรอคือที่ถ้าฟังจากหูฟังมันก็น่าจะดังอะนะ ไม่ว่าอะไรจะเพิ่มเสียงเดี๋ยวจะเพิ่มให้หน่อยแล้วกันเดี๋ยวไม่รู้ว่า มันจะก้องมากจนเกินไปไหม เดี๋ยวจัดเต็มเดซิเบลเลยทีนี้ <laughs> มันอาจจะ ซ่อๆแบบก้องๆนะ CMC ใบที่77ช่วงชะตาท่านในช่วงนี้จะมีอุปสรรคขวางนะขวางกั้นมาขวางกั้น นะครับในด้านของการงานก็จะอาจจะติดขัดนะ ท่านจะต้องตั้งสติให้มั่นคงแล้วก็ต้องมีสตังค์ด้วยถอยหลังกลับมาตั้งหลักใหม่รอคอยช่วงโอกาสที่ดีๆจึงค่อยก้าวเดินต่อไป นะครับ สิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้จะยังไม่เป็นไปตามที่คุณหวังสักเท่าไหร่ต้องอดทนรอคอยนิดนึง นะครับมาพูดถึงดวงชะตาในด้านของความรักของคุณเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นเกณฑ์การรัก เพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นโอกาสที่จะสมหวังค่อนข้างยาก ตบมือข้างเดียวบอดังบอดังไม่ได้ ธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้จะมีปัญหา นะครับทำให้ท่านเนี่ยนะไม่ค่อยมีผลกำไรอย่างที่ท่านคาดคิด นะ ในช่วงนี้ควร หยุดก่อนจึงจะดีนะครับ การสมัครงานยังคงต้องรอคอยงานต่อไป พูดถึงคะแนนสอบของคุณในวันนี้ก็ถือว่าคะแนนยังไม่ค่อยดีนักนะครับ มาพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้เนี่ยจะหายเป็นปกติในไม่ช้า นะครับท่านจะต้องอดทนและตั้งใจในการรักษาให้หายนะโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับวัณโรค หลอดเลือดแข็งตัวแล้วก็โรคทางสมอง เพราะฉะนั้นสุขภาพร่างกายคือคุณภาพชีวิตของคุณเนี่ยนะ ก็ต้องดูแลให้ถูกต้อง นะครับคือมันแบบคือการดูแลสุขภาพเนี่ยมันก็ละเอียดนะ ต้องแบบทำให้ดีที่สุดระมัดระวังการเดินเหินแม้กระทั่งการนอนคุณเห็นไหมที่อาจารย์ไปโพสต์ไว้ใน Facebook ใน YouTube เนี่ย พอดีไปเห็น รูปภาพนี้เอาวิธีเขาบอกวิธีการนอนที่ถูกต้อง อันไหนที่ผิดอันไหนที่ถูกใช่ไหมเพิ่งรู้ว่านอนผิดมาโดยตลอดเลยทีนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคนที่ทำที่นอนหมอนมุ้งเนี่ยนะที่นอนเนี่ยนะ แต่ก่อนก็มีหมอนนอนแล้วก็หมอนกอดใช่ไหม หมอนข้างใช่ไหมตอนนี้ที่นอนก็ต้องมีเพิ่มแล้วนะ หมอนหนุนหลัง เวลานอนอ่ะอาจจะไม่ใหญ่มากนะให้มันแบบหนุนหนุนหน่อยนึง แล้วก็หมอนหนุนขา หนุนหนุนได้ตรงหัวเข่าเวลานอนนะคุณเห็นไหม นี่เพิ่งรู้นะเนี่ย ทั้งชีวิตเนี่ยไม่รู้ <laughs> หลายรุ่นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็เป็นกระดูกสันหลังนู่นนี่นั่นมีปัญหาใช่ไหม กระดูกทับเส้นปวดเส้นประสาทอย่างเงี้ยมันก็มาจากการนอนที่ผิด แล้วทำไมถึงแบบ ไม่ ถ้าเป็นอย่างนี้คนป่วยกันเยอะแยะเลย คือไม่ได้ให้ความรู้ประชาชนให้มันทั่วถึงอะนะ คือเรานอนก็นอนไปไงนะ <laughs> อ๋อสงสัยมันแบบว่าโอ๊ยกว่ามันจะเป็นต้องใช้เวลานานใช่ไหม พอเป็นแล้วค่อยมารักษาแล้วกันหมอมี ไม่ใช่ยานัดตาหมอมีนะไม่ใช่นะ คือมันบางทีมันธุรกิจมันเหมือนกับเครือข่ายแมงมุมอ่ะใยแมงมุมอ่ะพอกินยาตัวนี้อ่ะพอป่วยเป็นโรคนี้กินยาตัวนี้หายเสร็จปุ๊บเป็นอีกโรคนึงอ่ะส่งต่อไปอีกหมอนึง พอกินอันนี้เสร็จแล้วปุ๊บหายส่งต่อไปอีกหมอนึง มันไม่ <laughs> มันรักษาจริงหรือเปล่า หรือมันเป็น สิ่งตอบแทนอะไรอันนี้ก็ไม่รู้นะ คือบางทีมันก็ต้องคิดแบบว่า ให้แบบ รอบคอบนิดนึงอ่ะ แล้วก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยนึง นะแต่ถ้าจะทานยาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคืออาจารย์เชื่อว่าสมุนไพรเนี่ยดีที่สุดคือไม่ค่อยมีผลข้างเคียงอะไรมากมายเพราะเป็นธรรมชาติถูกไหม แต่ถ้าคุณจะไปใช้สารอะไร ยาอะไรก็ต้อง ศึกษาดูก่อนนะ โอเคอันนี้มาพูดถึง ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ปรากฏการณ์ผ่าดาว today เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยพูดถึงในเรื่องของสี นะครับวันนี้วันจันทร์นะ สีก็คือสีแดงไม่ดีนะครับสีแดงไม่ดีนะสีดีก็จะมีเหลืองขาวม่วงส้มฟ้า เอ๊ะฝนตกเหรอ เดี๋ยวก่อนนะเปิดหูก่อน <laughs> อ๋อนะ <laughs> ที่ใช้ที่ครอบหูคือเคยพูดอะไรมาไม่ได้ยินหรอก ใส่ที่ครอบหูอยู่เนี่ยแล้วไอ้หูฟังที่เป็นสายไอ้เล็กๆมันเสียไงก็ต้องเอาหูมาครอบหูเนี่ยหูแฉะหมดเลยนะวันวันหนึ่งหูแฉะนะ อันนี้สีบอกไปแล้วนะครับสีดีสุดก็คือสีม่วง <coughs> สีม่วงแล้วก็ ฟ้าก็ได้เขียวก็ได้นะครับทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ทิศเหนือ เป็นทิศที่ดีประจำแนวนี้นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ในดวงชะตาของคุณพูดถึงตามวันเกิดคนที่ไม่ดีคนเกิดวันอาทิตย์ ให้ระมัดระวังไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวก นะครับในดวงชะตาเนี่ยนะทำอะไรก็แล้วแต่โดยความไม่ประมาท ละเอียดรอบคอบเข้าไว้ดีที่สุด นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ ไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกนะคนดีสุดคนเกิดในวันเสาร์จะมีโชคลาภนะครับคุณจะได้โชคลาภจากสิ่งเก่าๆผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยจะเข้ามาเยอะนะ วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีจะมีคนเอามาให้คุณนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ถือว่าคุณจะรับการคุณมีเกณฑ์การเจรจาติดต่อสื่อสาร ในเรื่องของธุรกรรมหรือในเรื่องของการงานต่างๆเนี่ยก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันอังคารให้ระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพเกี่ยวข้องกับโรคพยาธิต่างๆนะโรคพยาธินู่นนี่นั่นภูมิแพ้กล้ามเนื้อ นะการผ่าตัดต้องระวัง ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณ นะ ต่อมาคนเกิดวันพฤหัสบดีเงินเข้า ขอแสดงความดีใจด้วยเงินเข้านะครับชาวราศีมีนเงินก็เข้า นะ ธนูก็ดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรคนวันพฤหัสคุณดีอยู่แล้ว นะราศี กันเงินก็เข้าดีไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ ต่อมาคนเกิดวันพุธกลางคืนอาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนนะครับก็ทำให้ดีที่สุดแล้วกัน นะต่อมาคนเกิดในวันศุกร์นะครับคุณจะรับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะพบมิตรที่ดีเดินทางไปแห่งหนตำบลไหนไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย นะครับถือว่าดีราบรื่น เพราะฉะนั้นอิทธิพลของดวงดาวในวันนี้ นะ คือในวันนี้วันจันทร์เนี่ยดาวเกตก็ยังติดพิษนาคอยู่ นะครับพฤหัสก็ยังไม่ดีนะ แล้วก็วันนี้ดาวจันทร์ย้าย ช่วง 9:03 น.เป็นจุลจักรย้ายเข้ามา ทับคุมลัคนาชาวราศี ตุลเล็งชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยนะ คือดวงคุณเป็นโอกาสที่ดีตั้งแต่ช่วง 9 โมงเป็นต้นไปเลย นะมีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปาก นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นอันนี้มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันเลยนะ ชาวลัคนาราศีเมษถือว่าชะตาชีวิตของคุณในด้านของการงานเนี่ยเสาร์ในวันนี้ดีสมัครงานได้งานมีโอกาสประสบความสำเร็จ นะครับในด้านของการเงินของคุณเนี่ยก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอย่างต่อเนื่อง นะถ้าคุณจะคาดหวังให้ใครมาช่วยเหลือคุณเนี่ยอาจจะไม่เป็นไปตามนั้นสักเท่าไหร่ นะครับความรักยังไม่ค่อยดีในดวงชะตานะวันนี้คุณอาจจะเหนื่อยนะครับ อันนี้ของการหาผลประโยชน์ต่างๆ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีพฤษภเนี่ยดวงคุณเนี่ยนะครับสุขภาพร่างกายก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรมากมาย นะพยายามใช้เส้นลางสังหรณ์คุณเข้าไว้ดีที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภไม่ต้องกลัว สิ่งที่อาจารย์ได้บอกคุณนู่นนี่นั่นเนี่ยคุณไม่จำเป็นไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใด นะ พูดตรงๆ นะครับไม่ต้องไปกลัวโอ้ยคนนู้นพูดอย่างงู้นอย่างนี้ขู่ไข้ให้คนกลัวเนี่ยนะ ไม่ต้องไปคิดมากครับ มีอะไรมาถามอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้หมดเลยเพราะรู้ทุกเรื่อง <laughs> นะแหม นะพูดไปงั้นนะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยนะครับในด้านของการเงินการทองเนี่ยนะ คุณมีรายจ่ายอยู่นะครับเป็นประเภทตรงข้ามเดี๋ยวคุณก็จะมีรายรับเข้ามา แล้วก็ระวังในเรื่องของคำพูดนะครับวันนี้คุณอาจจะมีรู้สึกอารมณ์เบื่อเซ็งไม่ค่อยได้ดังใจ นะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องตรวจสอบเข้าไว้ดีสุดนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยถือว่าดวงคุณในด้านของการงานพฤหัสมั่นคงดีความรักก็มีความสุข นะครับแต่ว่าอาจจะมีเหตุการณ์เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายมีอุปสรรคมีอะไรเข้ามาเนี่ยก็ต้องอดทน ยังไงคุณทนได้อยู่แล้วนะครับในด้านของการเงินการทองคุณในวันนี้เนี่ยอิทธิพลดาวจันทร์ก็มีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวาร นะครับให้ระวังฟืนไฟตรวจเช็คสายไฟไปในบ้านให้ดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยในด้านของการงานอังคารอยู่ลาภะดี จะมีโชคลาภจากการเดินทางการติดต่อสื่อสารทางไกลการเงินจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ระมัดระวังจะมีปัญหากับบริวาร นะหรือคนที่อายุน้อยกว่าต้องระวังไว้นิดนึงนะครับ ในด้านของการเงิน การเงินบอกไปแล้ว ความรักของคุณนะครับก็ยังดีอยู่จะมีโชคลาภ ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ถือว่าดวงชะตาคุณในด้านของการงานเนี่ยดาวศุกร์อยู่พันธุ นะคุณเป็นคนที่รักในเรื่องของการทำงานจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดี นะครับเพื่อนฝูงก็ดีนะแต่ให้ระวังความเสียหาย ด้วยเช่นกันในเรื่องของทรัพย์สิน นะครับแต่จะมีรายจ่าย ในด้านของความรักของคุณเนี่ยถือว่าผู้ครองเป็นคนที่ขยันในการทำมาหากินนะครับหนักเอาเบาสู้นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ราศีกันถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยในด้านของการงานดาวพุธในวันนี้ดี นะครับแต่ดาวอาทิตย์เสียเนี่ยให้ระวังในเรื่องของการเดินทางเพื่อนฝูงไม่ค่อยดีไว้ใจไม่ค่อยได้ มีปัญหาอุปสรรค นะครับในด้านของการเงินนะก็ถือว่ามีโอกาสได้เงินได้ทอง ส่วนความรักของคุณเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุลชาวราศีตุลเนี่ยงานมานะครับ การติดต่อเจรจานู่นนี่นั่น นะ การงานดีในด้านของการเงินนะครับก็ถือว่ามีรายจ่ายแต่คุณก็จะมีรายรับกลับเข้ามาด้วยเช่นกัน นะเพราะฉะนั้นตามเกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีตุลเนี่ยมีโอกาสได้เงินได้ทองจากต่างถิ่นต่างแดนไกล นะครับหรือคุณอาจจะมีรายจ่ายไปทางไกลก็ได้ นู่นนี่นั่นนะครับอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน มีลุ้นแล้วกันนะถึง7 ธันวานะครับพยายามโมให้เต็มที่จะประสบความสำเร็จนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ราศีพิจิกเนี่ยดวงคุณนะการงานวันนี้ไม่ค่อยดีนะครับอย่างที่บอกเนี่ยจะให้ทำประกันนะ อย่างเช่นลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยนะตอนนี้เป็นใหญ่เป็นโตนะ เปิดธุรกิจใหญ่มากโอ้ย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมของเขาเนี่ยทำประกัน ไฟได้ช็อตไปที่เรียบร้อยแล้ว ไม่รู้อาจารย์เล่าให้ฟังอย่างนะเขาก็ทำประกันไว้ก็ถือว่าดีมันไปช่วย save ความเสี่ยงนะครับในเรื่องของธุรกิจของคุณ แต่ถ้าใครทำธุรกิจใหญ่ๆโตๆเนี่ยคุณอย่าขี้เหนียวนะ ทำประกันไปเลยมันสำคัญมากเพราะเวลาถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณจะได้มีส่วนนี้ มาช่วยแบบ หมุนเวียนได้นะครับคุณจะได้ไม่ติดขัดนะ ในเรื่องของการเงินในวันนี้ก็ถือว่าดีมั่นคงอยู่ ต่อมา ชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูถือว่าชะตาชีวิตของคุณเนี่ยในด้านของการงานเนี่ยนะครับควรอยู่เบื้องหลังถึงจะดีไม่ควรรีบร้อน นะถ้าใครเป็นข้าราชการนะต่างๆในระวังการถูกตรวจสอบนิดนึง ในด้านของการเงินจะได้เงินจาก ของเก่าๆนะครับโชคลาภเก่าๆเข้ามา ต่อมา ชาวลัคนาราศีมังกรมังกรคุณนี่ก็ถือว่าจะมีโชคลาภเข้ามาเหมือนกัน นะครับนู่นนี่นั่นนะในเรื่องของ การเงินก็ถือว่าอาจจะเหนื่อยต้องขยันให้มากนะครับทำมากได้มาก นะแล้วคุณก็ติดต่อเจรจา ในเรื่องของการงานก็จะราบรื่นดีในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุม ราศีกุมดวงคุณในด้านของการงานเนี่ยนะครับอังคารในวันนี้คุณมีเกณฑ์การเดินทางติดต่อนะครับหรือมีเกณฑ์การย้ายงาน นะในด้านของการเงินถือว่าได้เงินประสบผลความสำเร็จ นะครับความรักไม่ค่อยดีในวันนี้นะให้ระวังความเสียหายในด้านของการงานด้วยนะครับ ต่อมา <coughs> ชาวลัคนาราศีมีนชาวราศีมีนเงินเข้า ถือว่าดีไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับเงินเข้ามาก็มีรายจ่ายรองรับอยู่ นู่นนี่นั่นนะครับถ้าคุณกำลังจะติดต่อ เกี่ยวข้องกับที่ดินทรัพย์สินต่างๆก็จะประสบผลความสำเร็จ นะส่วนความรักคู่ครองก็ช่วยเหลือสนับสนุนด้านเครดิตดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศี มีนเนี่ยทำให้เต็มที่ดีนะครับบุญกุศลคุ้มครองรักษา นะพยายามสวดมนต์ไหว้พระนิดนึง โอเคอันนี้ครบ12ราศีแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีโดยเพิ่มเติม นะครับว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ เห็นไหมพูดแล้วฝนตกแล้ว อันนี้ ใบที่หนึ่งนะครับ ชึบ ใบที่สอง ชึบใบที่สาม โอเคเวลา10 วินะครับเริ่มเจ๊หมอสาสีหมอชีเผยก็จับนะคนเลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ปะ The Tower นะครับให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุไม่ควรขึ้นที่สูง อาจจะตกมาเจ็บได้ นะครับการงานอาจจะมีอุปสรรคนะการเงินก็จะมีรายจ่ายมีเรื่องเสียทรัพย์ ความรักมีโอกาสได้พบรักแบบกระทันหันนะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่ สองคุณได้ปั๊บ5 ดาบนะถือว่าดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การ นะครับที่ต้องไปรับภาระแก้ไขปัญหางานให้กับคนอื่นทั้งที่ไม่ใช่ความรับผิดชอบของคุณ ในด้านของการเงินก็จะมีรายจ่ายด้วยเช่นกัน ส่วนความรักของคุณเนี่ยนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะ เนื่องจากความรักคู่ของคุณไม่ค่อยซื่อสัตย์ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่3คุณได้ปั๊บ3ไม้เท้า ในเรื่องของธุรกิจการนำเข้าส่งออกดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะส่วนการเงินก็จะได้ผลกำไรจากงานส่วนความรักก็มีโอกาสเข้ามาอยู่เรื่อยๆ นะครับที่คุณจะพูดคุยได้นะ โอเคครบ12ราศีแล้วนะครับถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ